เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศจีนจะเปิดประเทศตั้งแต่ แปด มกราคมนี้เป็นต้นไปหลายประเทศก็ตื่นตัวออกมาตรการมารองรับเพราะกลัวว่าโควิด สิบเก้า จะระบาดมากขึ้นขณะที่ไทยยังไม่มีความชัดเจนครับเดี๋ยวจะประชุมวันที่ ห้า มกราคมนี้แต่ที่แน่ๆคือนายอนุทินยืนยันว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศแล้วครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยว่าในวันที่ ห้า มกราคมนี้ได้นัดหารือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจีนส่วนเรื่องหลังจากการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ยอมรับว่าจากการคาดการณ์ทางการแพทย์เนี่ยยังไม่สามารถยืนยันได้เลยนะครับว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า จะรุนแรงขึ้นหรือไม่แต่สิ่งที่ยืนยันได้อย่างแน่นอนแล้วคุณอนุทินบอกว่าก็คือประเทศไทยจะไม่มีการล็อกดาวน์อีก ด้านนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติในฐานะประธานคณะกรรมการประมวลสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า พูดถึงกรณีมีงานวิจัยที่บอกว่าการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หลายๆครั้งจะเพิ่มความเสี่ยงให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซ้ำของประเทศสหรัฐอเมริกาคือคุณหมอบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นเพียงการนำเสนอจากข้อมูลที่มีอยู่ยังขาดการวิเคราะห์และสรุปข้อมูลด้านระบาดวิทยาที่สำคัญ ทางนี้ข้อมูลทางวิชาการที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกก็คือวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นช่วยลดอาการบาดเจ็บหรือว่าอาการเจ็บป่วยรุนแรงลดการเสียชีวิตได้อย่างชัดเจนจึงขอเชิญชวนประชาชนให้ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งเข็มปกติและเข็มกระตุ้นอย่างน้อย สี่ เข็มครับ